สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ พบกับช่องมุกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มุกกี้จะพามารีวิวอาหารอะไรของรัสเซีย ขนมสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเอ่อวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ อะไรลองมาชมกันนะคะ วันนี้มุกจะมารีวิวนะคะ ถ้าคุณพี่มารัสเซียแล้วมาอยู่รัสเซียแล้วนะคะ ไม่ได้กินตัวนี้เท่ากับว่ามาไม่ถึงรัสเซียนะคะ เป็นสินค้า เหมือนเป็นคล้ายๆสินค้าพื้นบ้านนะคะ เป็นมีความสำคัญมากนะคะตัวนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นเขตหนาวนะคะ เขาจะต้องกินของดองกันนะคะ อืม แต่ว่าแตกต่างจากบ้านเราตรงที่ว่าเขาดองไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ที่นี่ดองใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ โอเค เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าแตงกวาดองนะคะ ถ้าใครมารัสเซียแล้วไม่ได้กินตัวนี้ เท่ากับคุณพี่มาไม่ถึงรัสเซียนะคะ <laughs> นะคะ ถ้าคุณพี่ไม่ได้กินตัวนี้นะคะ ตอนที่มาตอนที่มาเที่ยวรัสเซียหรือตอนที่มาอยู่รัสเซียนะคะ เท่ากับว่าคุณพี่มายังไม่ถึงรัสเซียนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปของหมูก็ลองไปซื้อทานดูนะคะ เจ้าตัวนี้จะออกเค็มเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ ก็ทำยำแตงกวาได้นะคะ กินกับข้าวต้มได้นะคะ เอาไว้ต้มกับกระดูกหมูได้นะคะ ต้มกับไก่ คล้ายๆเอ่ออารมณ์คล้ายๆไก่ไก่ฟักมะนาวดองอะไรแบบนี้นะคะ ต้มจืดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ